ทั้งหมดแถวตรง ข้า วรพุทธเจ้า อา มโนและศีลกา นพภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามมิน ทศพินโย เดชศิลาขอพระบริวาร ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล พระประสงค์ใด ยงสถิต ดัง ความหวังหฤทัย ลูกจะถวายชัย ชัยโย นั่งลงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง สาระการเรียนรู้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้การปฏิบัติตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อดำรงชีวิต ประจำวันอย่างพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 พูดตามคุณครูค่ะในหลวงรัชกาลที่ 9 พระปรมินทร มหาภูมิพล อดุลยเดช นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงระดับปฐมวัย 2 เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้เหมาะสมกับระดับปฐมวัยแทน ทีนี้ เด็กๆคะ เรามารู้จัก เกี่ยวกับ ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่า ทำไมเราถึง มีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือ เด็กๆดูตรงนี้ก่อน มีเหตุผล
มีเหตุผล
มีพอประมาณ
มีพอประมาณ
มีภูมิคุ้มกัน
มีภูมิคุ้มกัน
คุณธรรม
คุณธรรม
ความรู้
ความรู้
นำไปสู่
นำไปสู่
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
สมดุล
สมดุล
พร้อมรับ
พร้อมรับ
ต่อการปรับเปลี่ยนแปลง
ต่อการปรับเปลี่ยนแปลง
ทีนี้เด็กๆคะเศรษฐกิจพอเพียงของเรา ไหนบ้านใครมีนา ได้ทำนาไหมคะ
ได้
พระองค์บอกว่าปรัชญาแนวเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ให้ทำนา 30% ทำที่อยู่อาศัย 10% ปลูกพืชผักสวนครัวเช่น ปลูก ผักต่างๆบ้านของสไปซ์ปลูกอะไรคะ สไปซ์ปลูกอะไรครับ
หัวหอมครับ
ปลูกหัวหอมของต้นน้ำนะคะ หนูปลูกอะไรที่บ้านปลูกบัวปลูกอะไรอีก คะน้า ของ วรเมธ ปลูกตะไคร้ หนูปลูกอะไรคะปลูกข่า ไม่ได้ปลูก ปลูกอะไรคะ นั่งดีๆครับ ปลูกอะไรคะ ปลูกอะไรคะ ปลูกพริกปลูกถั่ว
พี่พิงไม่ได้ปลูกวะ
ปลูกเห็ด ค่ะดอกแค แตงโม ปลูก อะไรคะ ปลูกบักบัว ปลูกไม่มี ปลูกมะเขือเทศ ปลูก ไม่มี ฟังที่คุณครูถามแต่ละบ้านบางคนพ่อแม่พาปลูกปู่ย่าตายายพาปลูกก็คือ ได้ซื้อไหมคะถ้าเราปลูกแล้วไม่ ได้แบ่งปันกันนะคะแบ่งปันให้ญาติพี่น้องแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน นั่งดีๆวรเมธ แบ่งปันให้เพื่อนบ้านนะคะทีนี้ เช่นบ้านใครได้ปลูก ต้นกล้วย ต้นกล้วย ใบกล้วยมีประโยชน์อย่างไร ใบกล้วยเราทำอะไรได้บ้างคะใบกล้วย
เอา
อะไรคะ
กระทง
เอาทำกระทงทำอะไรได้อีก ห่อหมกทำอะไรได้อีก
ห่อหมกมา
ห่อข้าวต้มห่ออะไรได้อีก
ห่อกล้วย
ห่อกล้วยข้าวต้มกล้วยเห็นไหมคะดังนั้นเราก็ประหยัด
ปลูกกล้วย
ค่ะประหยัดทีนี้เด็กๆเด็กๆอันหนึ่งก็คือ
กล้วยเยอะ กล้วยเยอะไหม
การออม เด็กๆได้ออมเงินหรือเปล่าคะ เราออมเงินทุกวันไหมคะออมก็คือเป็นการออมเงินอย่างหนึ่งเด็กๆใช้น้ำใช้ไฟ อย่างประหยัดไหมคะ เปิดน้ำเราเปิดน้ำแล้วเราปิดไหมปิดเปิดไฟแล้วปิดไหมคะปิดเมื่อเวลานอนก็คือประหยัดเด็กๆได้แต่งชุดนักเรียนด้วยตัวเองไหมคะ แต่งเองเด็กๆเล่นของเล่นเด็กๆเก็บของเล่นเองไหมคะเก็บ รู้จัก อย่างมีเหตุผลนั่นเองนะคะทีนี้ฟังคุณครูว่า คำพ่อสอน อ่านตามคุณครูคำสอนของพ่อ
คำสอนของพ่อ
หนึ่งความเพียร
หนึ่งความเพียร
สองความพอดี
สองความพอดี
สามความรู้ตน
สามความรู้ตน
สี่ คนเราจะต้อง
คนเราจะต้อง
รับ และต้องให้
และต้องให้
แบ่งปัน
แบ่งปัน
ห้า อ่อนโยน
อ่อนโยน
แต่ไม่อ่อนแอ
แต่ไม่อ่อนแอ
หก พูดจริงทำจริง
พูดจริงทำจริง
เจ็ด หนังสือ
หนังสือ
เป็นออมสิน
เป็นออมสิน
แปด ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์
เก้า การเอาชนะใจตน
การเอาชนะใจตน
เป็นคำสอนของพ่อก็คือเป็นแนวคิดแต่ที่เราเรียนวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเศรษฐกิจพอเพียงทีนี้เด็กๆมารู้จัก เศรษฐกิจพอเพียงในวีดิทัศน์กันก่อนนะคะ
มีพระ
ฟังว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีอย่างไรนะคะ
นี่ครับ ครับ ย่าไปมาทีพัดมา บอกแล้ว
ฟังค่ะ ทบทวนนะคะ
หืม อร่อยมากเลยครับ พ่อซื้อมาจากไหนเหรอครับ
ไม่ได้ซื้อหรอก นี่ของลุงอนันต์เพื่อนพ่อเขาส่งมาให้น่ะเมื่อก่อนทำกล้วยแขก แต่ว่าตอนนี้พัฒนาเป็นกล้วยฉาบ ส่งออกไปขายทั่วโลกเลยนะ
อันนั้นใช่คนที่เคยเล่าว่าที่บ้านล้มละลายตอนวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่าอะ
คนนั้นนะครับพ่อ
อืม
ตอนนั้นธุรกิจที่บ้านเขาหนักมากเลยหนี้สินเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยนะครับพ่อ
โอ้โห เป็นหนี้ขนาดนั้น แล้วเขาผ่านมาได้ยังไงเหรอคะ
ที่ครอบครัวเขาผ่านมาได้เนี่ยก็เพราะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะ
โอ้พ่อนึกแล้วเชียวพระองค์มีแนวคิดนี้มาตั้งแต่ก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วนะ เพราะช่วงนั้นธุรกิจของเมืองไทยกู้เงินจากต่างชาติมากเกินไป ท่านอยากให้คนไทยพึ่งพาตนเองเป็นหลักจึงพระราชทานหลักปรัชญานี้
อ๋อ แล้วหลักปรัชญานี้สอนว่าอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อกล้วยตก ตะวันช่วยเก็บหน่อย ไปถามลุงอนันต์ตัวจริงเลยดีกว่า
ฮะ
กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2542
เอา นี่ครับ จะหมดแล้วเหรออนันต์ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮะ นั่นลุงอนันต์เพื่อนพ่อใช่ไหมเนี่ย โห ยังวัยรุ่นอยู่เลย
นี่เฮีย ขายดีจนทอดไม่ทันขนาดนี้ ขยายร้านได้แล้วมั้ง
<laughs> แบบนี้ดีแล้วครับผมไม่อยากซ้ำรอยเดิมคุณเห็นคอนโดนั่นไหมล่ะครับของผมเองแหละผมอยากรวยเร็วๆก็เลยกู้เงินมาสร้างกู้เยอะเลย
หืม
พอเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเท่านั้นแหละ ขายบ้านหมดทุกหลังก็ยังใช้หนี้เขาไม่หมดเลย
เอางั้นก็ยิ่งต้องขยายไงเฮีย เปิดสาขาเพิ่มเยอะๆ จะได้ใช้หนี้ได้ไวๆไง
<laughs> สามห่วงสองเงื่อนไข รู้จักไหมคุณ
อ๋อฮะ อะไรนะเฮีย
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับ
อือฮึอือฮึ
พี่คะสามห่วงสองเงื่อนไขคืออะไรอ่ะ อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ห่วงแรกท่านสอนให้ใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ
ทำอะไรก็อย่าให้มากไป น้อยไป ไม่ต้องรวยมากก็ได้ แต่ก็ต้องไม่จนขนาดไม่มีกิน จนไปเดือดร้อนคนอื่น
ห่วงที่สองมีเหตุผล
จะทำอะไรต้องมีเหตุผล ไม่ใช่เห็นว่าขายดีหน่อยก็เพิ่มสาขาเลย มีหนี้ก็ต้องใช้หนี้ก่อน แล้วจะลงทุนเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็ต้องดูหลาย ๆ เรื่องอย่างรอบคอบ
ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือกับเรื่องแย่ ๆ ในอนาคต สมมติว่ามีข่าวว่ากล้วยมีสารพิษ คนไม่กล้ากินกล้วย เราขายไม่ได้ แล้วจะอยู่ได้กี่เดือน จะขายเผือกทอดมันทอดแทนได้ไหม
โดยที่สามห่วงที่ว่าก็ต้องอยู่ภายใต้สองเงื่อนไข ก็คือ ความรู้
จะทำอะไรก็ต้องรอบรู้เรื่องนั้น ผมจะทำกล้วยทอดก็ต้องรู้ว่าต้องใช้กล้วยชนิดไหน น้ำมันต้องใช้แบบไหน
แล้วก็คุณธรรม
ต้องซื่อสัตย์ไม่โกงลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว เก่งมากเลยน้อง
แบบนี้แหละถึงจะนำไปสู่ความสมดุลและยั่งยืน
โอ้โห มาซื้อร้านเฮีย นอกจากจะได้กล้วยทอดแล้ว ยังได้ความรู้ด้วยนะครับเนี่ย
<laughs>
แล้วหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ขณะเลขาธิการองค์การสหประชาชาติยังมาทูลเกล้าถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์เลยนะ เฮ้ย นี่ไปเอากล้วยทอดมาจากไหนเนี่ย
คือ ง่วงนอนจังผมขอตัวไปนอนก่อนนะคร
อ้าว เออั
บ
อ้าวโอ้โหเหลือบ้างไหมเนี่ยอยากกินนะเนี่ย
เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการทำทุกสิ่งด้วยความพอประมาณ คิดอย่างมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ บนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานหลักปรัชญานี้เพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุข และช่วยให้ประเทศเราพัฒนาอย่างยั่งยืน
อ่า เด็กๆคะ เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียง 3ห่วงก็คือ มี เหตุผล พอประมาณมีภูมิคุ้มกัน 2เงื่อนไขก็คือความรู้คู่ คุณธรรมปรบมือให้คุณครูค่ะ ทีนี้ในงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้เด็กๆระบายสีเกี่ยวกับภาพในหลวงของเรา เดี๋ยวค่ะคุณครูจะแจกแล้วเด็กๆทำงานอย่างเงียบๆนะคะ ทำงาน ไปเลย ระบายสีนะคะทำตรงนี้เลยค่ะ ระบายสีเขียนชื่อก่อนเลยค่ะเขียนชื่อก่อน โตโน่ ใช่ค่ะ ทำงานเลยนะคะเขียนชื่อก่อนเลย
ผมจะระบายสี
ระบายให้สวยงาม แกน
เศรษฐกิจพอเพียง
เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
ปลาตรงนี้แกตรงนี้ต้องเป็นสีนี้นะเห็นไหม